นี้ที่สระบุรีนะฮะคือเจอศพเด็กชายอายุ 14
ถูกปาดคอจนเสียชีวิต
พ่อของเด็กเองก็ได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ลำคอนะฮะ
ตอนนี้เลยยังสรุปไม่ได้นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นฝีมือของคนนอกหรือว่าคนในครอบครัวกันแน่
แล้วมีกระดาษตกอยู่หน้าห้องคือเอาเลือดเขียนนะฮะ
มีทั้งธูปทั้งเทียนปักอยู่ใต้ถุนนะคะหลายๆจุดเลยโอ้น่าแปลกใจไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์หรือเปล่านะคะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense Talk ทอข้างกองนะฮะ
อือฮึ
วันนี้เรามีข่าวเรื่องของคดีฆาตกรรมในจังหวัดสระบุรีฮะ
อืม
พบผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชาย 14 ปี แล้วก็ถูกพบเสียชีวิตอยู่ที่เตียงด้วยบาดแผลการถูกปาดคอครับ
โอ้
พ่อของเด็กชายเองก็ถูกพบได้รับบาดเจ็บที่เกิดเหตุ ตำรวจกำลังสืบว่าพ่อ มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่ พบศพแล้วตัวพ่อก็บาดเจ็บด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ที่แปลกที่เราจะมาคุยกันเรื่องนี้คือมีการปักธูปรอบๆครับ แล้วก็มีการเขียนอักขระไว้ในกระดาษ
อืม ค่ะ
รวมทั้งมีเลขที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าคือ
อือฮึ
1169 ทางนั้นผมถามนิดหนึ่ง เอาเรื่องของการปาด จนเสียชีวิต
อืม
ถ้าสมมติความเป็นพ่อเด็กก็คงไม่น่าจะทำ
หนูว่ารูปการเนาะ
อืม
มันปาดคอลูกเสร็จแล้วมาปาดคอตัวเอง
มันก็แปลก
มันก็แปลกอะแล้ว
แต่ตำรวจเขา
อืม
ก็ไม่ทิ้งใครนะ
ๆอ่าฮะ
ในเรื่องของการที่แบบว่าอาจจะเป็นคนนู้นคนนี้ซึ่งคดีนี้เนี่ยยังไม่ถูกปิดว่าเป็นยังไงแต่เราจะขอใช้คำว่าเซนส์ละกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่
อืม
อือฮึ
สามารถเอาไปใช้ชั้นศาลว่าใครเป็นคนฆ่าใครหรืออะไรอย่างไรได้
อืมอืมอืม
หนูเห็นอะไรไหมอ่ะ
หนูเห็นเป็นผู้ชาย
อืม
แต่งตัวแบบสบายๆเหมือนอยู่บ้านใส่กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
คล้ำๆไม่สูงมาก
ครับอันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยเรายังไม่ได้ดูข่าวนะ
ไม่รู้เลยค่ะใช่ค่ะ
ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ เป็นผู้ชายสอดเสื้อเหรอ
เหมือนถอดเสื้อแต่ว่าสบายๆเหมือนใส่กางเกงขาสั้นเสื้อเนี่ยหนูไม่เห็นแน่ชัดแต่หนูคิดว่าเหมือนกับ ถ้าไม่เชิงถอดเสื้อไปเลยก็คือเสื้อยืดคอกลม
กางเกงสีอะไรขาสั้น
สีน้ำเงินค่ะ
ผมจะอ่านอะไรให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาพบเด็กผู้ชายนะอายุ14ปี ถอดเสื้ออยู่นะใส่กางเกงกีฬา
อืมเหมือนกางเกงบอลอะ
แต่อันเนี้ยเขาใช้คำว่าสีดำ
อ่าฮะ
ผมไม่รู้คุณเห็นใครนะถูกของมีคมปาดที่บริเวณลำคอเป็นแผลฉกรรจ์มีเลือดไหลนองเต็มพื้นห้อง
หนูเห็นผู้ชายที่หนูบอกไปอ่ะพี่เจ
อืมอืม
เดิน อยู่แบบเหมือนเป็นบรรยากาศรอบบ้านนอกบ้านที่ไม่ใช่ในตัวบ้านแล้วมีธูปหนึ่งกำมือ
อืม มีทูบด้วย
ธูปหนึ่งกำมือแต่ว่าไม่รู้จำนวนนะ
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าไม่ใช่สามดอกแน่นอนอะ
ครับ
ค่ะ
อืมบอกก่อนนะฮะเป็นการที่เราจินตนาการขึ้นมานะเออเออ
อ่าใช้คำนั้นก็ได้ก็ ใช้คำว่าก็เซนส์มันเห็นแบบนี้เอออย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะประมาณนั้นอ่ะพี่โอคิดว่าไงเรื่องนี้มีการทำของหรือมีการบูชายัญหรือมีการอะไรไหม
ผมว่าเป็นความเชื่อ เฉพาะบุคคลเลยนะที่ทำ
ครับ
อาจจะเป็นความ เขาเรียกว่าความเชื่อแบบผิดๆเนี่ยในการทำพวกนี้แล้วมา
อืม
อืม
ทำสิ่งที่ไม่ดี
ตอนนี้พี่โอกำลังสันนิษฐานว่าเป็นการบูชายัญเหรอ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ผู้ใหญ่
เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
เป็นความเชื่อ
อ่า
ความเชื่อของเขาที่ว่าเขาจะกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็จะไปทำพิธีที่เขาอาจจะเรียนมา จากที่ใดที่หนึ่งแล้วกัน
อ๋อถ้าสมมุติมีโจรเข้ามา
อ่า
ต้องการอะไรเราไม่รู้แต่มีการทำร้ายร่างกายกันไปแล้ว
ใช่ อือฮึ
แล้วก็คิดว่าจะต้องเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับหรือสะกดวิญญาณต่างๆอันนี้คืออาจจะเป็นไปได้
อ่าฮะ อาจจะเป็นไปได้
หรืออาจจะเป็นคนในนั้นแหละเชื่อ
ครับ
อืม
อะไรผิดๆ
อืม
อ่า
แล้วก็ทำการใดๆเพื่อบูชายัญเหรอ
อาจจะบังตัวเอง ปิดบังคดี
โอ้ โอ้แต่นี่คดีนี้ตำรวจเจอหมดเลยนะ
ไม่ เอานั่นน่ะสิ
<laughs> วิชาน่าจะใช้ไม่ได้
อ่าฮะ
วิชาจะไม่ได้ละ
ครับ
เออ
คือการทำพวกนี้สิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อของผู้คนอาจจะครูรักพักจำไปเรียนมาแต่ผมก็ยังมองว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันไม่ถูก
ครับ
วิชาเนี่ยเขาไว้ช่วยเหลือคน่ที่ดีๆ
ใช
อือฮึ
พอทำผิดขึ้นมาเนี่ยไม่มีผีสางเทวดาที่ไหนช่วยหรอก
ครับผม
เอาจริงๆนะเพราะ
อือฮึ
ใช่พี่
ฉะนั้นเนี่ยอย่างบอกว่าอย่างพี่เจบอกนะตำรวจเนี่ยเจอหมดเลยทุกหลักฐานเลย
อืม
ครับผม
เขาถึงบอกว่าศาสตร์พวกนี้ศาสตร์ของไสยศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่ได้รู้จริง
อืม
เราก็อย่าไปทำในสิ่งพวกนี้แล้วไปทำในสิ่งที่ผิดๆ
เนาะ ใช
ครับ
แต่ถ้า
่
ผม
มีแล้วเรียนมาแล้วช่วยเหลือคนในอีกเรื่องอีกมุมมองหนึ่ง
อือฮึ
ใช่แล้ว
ดีกว่า
แล้วหนูมีความรู้สึกในเซนส์ว่าคนที่ทำอ่ะมีอาการทางผิดปกติทางจิต
ว่า
อืม
ถ้าจะทำแบบนี้ได้นี่ต้องไม่ปกติแล้ว
โอ้โห
ใช่เราต้องมีความเชื่ออะไรที่แบบมันเป็นความเชื่อมั่นที่มันผิดผิดอย่างที่พี่โอบอกอะ
อ่า
อืมคุณเห็นอะไรไหมคุณเห็นข้อมือเห็นนาฬิกาเห็นแหวนหรือเห็นอะไร
ไม่ไม่มีเครื่องประดับค่ะ
เห็นทรงผม
ทรงผมเป็นทรง เป็นคล้ายๆรองทรงแต่ยาวแล้วอะแต่ไม่ได้ยาวมากอะเหมือนผมไม่ได้ตัด
อืม อืม ครับ
เหมือนผมยาวแล้วยังไม่ได้ตัดแต่ตัดเดิมเป็นทรงรองทรงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กำลังจะบอกว่าเป็นคนทำหรือคนถูกกระทำ
หนูว่าเป็นคนทำมั้ง
อืม
มั้งนะเพราะว่ามันเห็นเป็นภาพนิ่งหนูก็เลยบอกอะไรมากไม่ได้แต่เห็นว่าเขาว่าเหมือนมีการถือธูปแต่ด้วยตัวเส้นผมอ่ะมันไม่ใช่เป็นคน
ครับ อืม ครับ อือฮึ
ผมดำ100%พี่เจ
อืมอืมอืม
แล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนผมตรงแบบ
ครับ
ตรงมากอาจจะมี curve นิดๆอยากโศกหน่อยๆแต่ไม่ได้ถึงกับอยากโศกเลย
คราวนี้เนี่ยในส่วนของภาพที่เห็นน่าจะเป็นคนกระทำ
ใช่ค่ะคิดว่าอันนี้คิดนะคิดว่าเป็นคนกระทำเพราะว่า
อืม ครับ อ่าฮะ
ไม่น่าเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำ
อืมที่ตัวกระดาษเขียนว่า อิทธิอิทธังพุทธังธัมมังสังฆังอาราธนานังคุณังบังรอบครอบไว้ด้วยตัวกู แล้วก็บอกว่าสวดนะโมสามจบ
หนูว่าจากที่พี่เจ ท่องมาเนาะแบบยกตัวอย่างมาหนูว่ามันเหมือนคาถาบูชาพระแล้วก็มีประกอบกับบทที่แต่งเพิ่มเข้าไป แล้วมันเหมือนแบบเอาไว้ ไม่ใช่สะกดวิญญาณอะมันเหมือนแบบอาราธนาเพื่อมาปกปักรอบๆหรือมาครอบตัว
อ่าฮะ
ก็เขาบอกชัดเจนว่า
ครับ
บทบัง
บทบังเออ
อ่า
ตัวกู
ก็
ก็คืออาจจะ
คาถาบังกายเหรอ
ก็ไม่ใช่บังอาจจะบังอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่ดีอะไรประมาณแบบเนี้ย
อ๋อ
ฮะทีมงานหาคำนี้เป็นบทสวดของใคร
มงคลอัศจรรย์วันนี้เรามีแม่สีดาจันมาให้บูชาเสริมพลังกันอีกถึง 3 แบบ ซึ่งทั้ง 3 แบบนี้ได้รับการปลุกเสกโดยเกจิคณาจารย์ทั้ง 4 ทิศถึง 5 วาระเช่นเคย โดยวาระแรกได้รับเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยว โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งหลายๆ คนที่นำไปบูชา พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือวัตถุมงคลที่จะส่งเสริมดวง หนุนทรัพย์ หนุนโชคทำให้การงานก้าวหน้า เจ้านายเมตตา โดยได้รับการยืนยันถึงความเฮงในเรื่องของโชคลาภมาหลายต่อหลายคนแล้ว มงคลอัศจรรย์ รับประกันถึงพิธีปลุกเสกและมวลสารพลังพุทธคุณดีๆครับ แบบที่ 1 แบบลอยองค์ ซึ่งแกะจากไม้ขนุนตายพาย โบราณเชื่อกันว่ามีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ บูชาได้ในราคา 1,200 บาท แบบที่ 2 แบบลอยองค์อุดผง ที่โดดเด่นด้วยมวลสารจากพระผงสุริยันจันทา พระปิดตาหลวงปู่หมุน พระสมเด็จศรัทธาบารมีหลวงปู่ศิลา และมวลสารอื่นๆ เช่าบูชาได้ในราคา 1,500 บาท และแบบที่ 3 แบบลอยองค์อุดผง ตะกรุดมหาชนวน โดยได้มวลสารจากตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า แหวนปอกมีดนิ้วเพชร พระอิศวรหลวงปู่หมุน แหวนหลวงปู่ดู่วัดสแก่ และมวลสารพุทธคุณดีๆอีกมากมาย ให้เช่าบูชาในราคา 1,900 บาท ซึ่งผมแอบกระซิบนิดหนึ่งว่าทั้ง 3 แบบมีเหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับ ใครที่สนใจสแกน QR Code Line แอดและติดต่อมาที่มงคลอัศจรรย์ได้เลยครับ ของดีของแท้พุทธคุณล้นหลาม เชื่อใจมงคลอัศจรรย์เราจัดสรรให้ครับ
ค่าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ 12,000 อะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบ 15,000 โอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นด้วยนะ3 บาน 4 บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอ่ะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิด50 กว่าตัวรอบอาคารค่ะ10 ตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย 7,000 กว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่2 วันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะ Hello Solar
เนี่ย
ฮะทีมงานหาคำนี้เป็นบทสวดของใคร เป็นบทสวดของคาถาป้องกันตัวจากสิ่งเร้นลับ
อืม
อ๋อ
นี่ไงเป็นของพระครูอันนี้ใช่หรือเปล่านะฮะผมดูตามรูปนะพระครูปัญญาธรรมวัฒน์ซึ่งพระครูก็อาจจะเอามาจากคนอื่นหรือว่าเป็นคาถาของพระครูเองนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าเป็นคาถาป้องกันตัวจากสิ่งเร้นลับ
อืม
นี่เลยใช่เลย
เดาว่าคนทำอาจจะ
ปกป้อง
ปกป้องตัวเองจากวิญญาณที่แบบเขาทำร้ายไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
เพื่อไม่ให้ หรือปิดปกป้องหลักฐาน
ก็ได้หมดเลยฮะ
ไม่
ได้หมดเลย
ใช่อย่างเงี้ยคือบังหมด
อืมก็น่าจะ
ฮะ
ปิดหมด
ถ้างั้นผมถามหน่อยในส่วนของหลักฐานที่เจอน้องฟิล์มครับ
ครับผม
เขาเจอธูปด้วยเหรอ
เจอธูปกับเทียนครับปักอยู่รอบๆบ้าน
ปักรอบบ้านไม่ใช่
ใช่
รอบศพนะ
ไม่ใช่ครับบ้าน
รอบบ้าน
ใช่ปักบนดิน
อ่า
ธูปเนี่ยหลายเล่มเอ้ยหลายดอกไหมพี่
เป็นกำครับ
เออหนูเห็นแบบถือมากำหนึ่งอย่างเงี้ยพี่เจ
อ่า
เออแต่หนูไม่รู้ว่ากี่ดอก
อ่า
อ่า
แต่กำหนึ่ง
แล้วปักรอบบ้านคือมีมุมเสามุมบ้านหรือว่ายังไง
ใช่ มีแบบ เขาบอกว่าใช้คำว่ารอบๆบ้าน
รอบบ้านซึ่งก็ไม่รู้ตรงไหนบ้าง
ใช่ในข่าวใช้คำนี้ใช่นอกจากบนพื้นดินยังเห็นมีเทียนตั้งไว้ตรงเป็นราวบันไดอะครับ
เทียนตั้งไว้ตรงราวบันได
เป็นราวใช่ใช่จุดไว้มีลักษณะของการจุดทิ้งไว้
อ่าฮะ จุดทิ้งไว้ด้วย
ใช่มันเป็นแบบละลายอะครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ถ้าสมมุติในส่วนของการทำพิธีอาจารย์โอการทำพิธีแบบเนี้ยมีแม่สะกดวิญญาณไม่ให้ไปไหน
อืม
คือมันแล้วแต่คนจะคิดเอามาทำนะเพราะจริงๆแล้วการที่ทุกมุมเนี่ยก็เหมือนบอกเจ้าที่ทั้งสี่ทิศ
ครับ อืม
แล้วก็ดวงเทียนดวงไฟอะไรเนี่ยก็คือเหมือน ไปปักตามเทียนตามอะไรก็คือเป็นพิธีหนึ่งให้มัน คือก็ปิดไฟใช้แสงเทียนทำ
อืม
อ่าฮะแล้วก็อาจจะสวดบริกรรมคาถาอะไรก็แล้วแต่ของเขาแหละนะแต่เป็นความเชื่อที่อาจจะ
ครับ
ไม่ถูกจริตสักเท่าไหร่ถ้ามองนี้แล้ว
อือหือ
อืม
คิดว่าความปกติเนี่ยไม่มี
ครับ
อืม
อ่าฮะอาจจะผิดปกติในเรื่องของบุคคลแล้วล่ะพี่เจถ้าผมมองนะ
อือหืออือหือครับ
ว่าทำแบบนี้
อือหือ
อือฮึเพราะในศาสตร์จริงๆคนที่เขาทำจริงๆคนเขาเรียนจริงเขาจะไม่ทำกันหรอก
อ่า
มันน้อย
อืม
ไม่ผมลองถามว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันสามารถปิดได้จริงเหรอ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ไม่ได้
คือยังไงความผิดมันก็คือผิด
ผิดก็ผิด
แล้วสามารถบังตาได้ไหมอ้าวถ้าสมมติถ้าทำสำเร็จจริง
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
อ่าฮะ
คือพุทธคุณเนี่ยบทสวดคือพุทธคุณ
ครับ
อืม
พุทธคุณคือพระ
อืม
งั้นก็เนี่ยสายขาวในการสวดแต่คุณเอามาทำผิดในเรื่องของสายดำมันจะไปใช้ได้ยังไงพี่เจ
อืม ไม่สามารถทำได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ่ะน้องส้มพี่ถามหน่อยถ้ารู้ในกรณีการที่เราทำพิธีแบบเนี้ย
ค่ะ
มันมีคาถาอะไรที่สามารถสะกดวิญญาณแล้วไม่ให้ออกไปไหนได้ไหม
เท่าที่เคยรู้มาก็มีแต่ว่ามันจะไม่ใช่สวดแบบนี้มันจะไม่ใช่อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
มันจะเป็นศาสตร์ที่เขาต้องเรียนลึก
อืม
โดยที่จะไม่ใช่การเอาบทของพระรูปนั้นมาอย่างหนึ่งนะโมสามจบมาอย่างหนึ่ง
อ่า อืม
ธูปอย่างหนึ่งเทียนอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่าอันเนี้ยไม่ใช่
อืมฮึ แต่มีไหมมีคาถาที่ทำแบบนั้นได้ไหม
มี มีค่ะ
แล้วหนูเห็นยังไง
ถ้าที่เคยเจอ
อืม
ในกรณีนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้บังคนแต่ว่ามันจะเหมือนกับเราสะกดวิญญาณ
อืม
แล้ววิญญาณนั้นจะโดนสะกดไว้
อืม อืม
โดยที่อาจจะมีวัตถุหรือว่าอาจจะมีเรื่องของ หนูใช้คำว่า เลือดหรือร่างกายหรืออวัยวะหรืออะไรสักอย่างของคนตายเนี่ย
อืม
มาเป็นตัว ช่วยสะกด
อืม
ซึ่งมันก็จะมีในลักษณะนี้ได้แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันคือศาสตร์ของใครของอะไรพี่เจหนูเคยเจออ
อืมอืม
ยู่ทีสองทีเหมือนกันที่เป็นวิญญาณที่เขาโดนสะกดแบบนี้นะ
อืม อืมอืมอืมนั่นแปลว่าผมแปลเลยว่าไอ้สิ่งที่พูดกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง1169
ค่ะ อืม
อือฮึ
อันนี้อาจจะเรียกรถพยาบาลให้ฉันหน่อย
อ่ะความหมาย
เป็นได้ไหม
แยกเป็นไปได้
เออเพราะว่ามันไม่น่าจะมีเลขอะไรที่เกี่ยวกับการสะกดหรือเป็นเลขซึ่งอาจจะเป็นเลขที่ดีด้วยซ้ำ
อ่า
1169
แสดง
เรียกรถให้หน่อยมากกว่า
อาจ อาจจะคน
อาจจะเขียนผิด
หรือเปล่า
อาจจะ
อืม
จำตัวเลขผิด
เอออาจ
ด้วย
อืม
จะพ่อหรือเปล่า
ความเร็วใช่ไหมเร็วหรือตื่นเต้นหรือว่าอาจจะมีสภาวะที่
เออ
มันต้องใช้ความเร็วนะในการเขียนนะให้ช่วยเนี่ย
ใช่
แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นจินตนาการหรือเซนส์ของ
อืม
ค่ะ
พวกเราที่เรามา
เดี๋ยวรอไปดู
ใช่
นั่งวิเคราะห์กัน
เราไปดู
อืม
ตำรวจเขาสรุปสำนวน
ครับผม
อืม
ว่าในคดีนี้จะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ
อือฮึ
แต่ยังไงเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยแล้วกันนะครับเพราะ
ครับผมใช
อืม่ใช่
ว่า เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรทำเลยนะตั้งสติกันเยอะๆนะฮะฝากหน่อยฝากหน่อย
อืม แล้ว ก็อย่าไปหลงอะไรในวิถีที่มันไม่ใช่เลยค่ะเอาจริงๆไม่ว่ามันจะของจริงของไม่จริงไม่ว่าจะ
อืม
อืม
เป็นศาสตร์ใดๆอะส้มว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุและผลและความเป็นจริงดีกว่า
อืม
อะไรก็ตามมันไม่เกินหลักพระธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่มีอะไรที่มัน เหนือกว่าเหตุและผลและผลของการกระทำจริงๆอยากให้มีสติเยอะๆแล้วก็อยากให้อยู่บนหลักความจริงกันเยอะๆค่ะ
ครับ ครับพี่โอครับ
อือฮึ ก็ฝากเรื่องของสติเนาะนั้น
อืม
คนเราทุกคนเนี่ยมันอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่มันย่อมมีกระทบกระทั่งความพอใจกับความไม่พอใจ
อืม
อืม
งั้นเรื่องของอารมณ์มันต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
แต่คนในครอบครัวเนี่ยถ้าเป็นครอบครัวใหญ่อะเราน่าจะเป็นหูเป็นตาแล้วก็ดูแลกันได้อย่างดีเพราะฉะนั้นคนอาจจะไม่เท่ากันและอาจจะมีความผิดปกติที่ต่างกัน
อืม ครับ
อืม
ถ้าเรารู้แล้วเราแก้ทันน่ะไอ้เรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดการสูญเสียก็ได้
ใช่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ลองวางแผนครอบครัวแล้วใช้สติคิดพิจารณาดูแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่าฮะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Hello Solar นะครับแล้วก็มงคลอัศจรรย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลากันง่ายมากเลย